อยากทำธุรกิจแต่ไม่มี connection ทำยังไงครับ หลายคนบอกอยากเริ่มทำธุรกิจนะ ธุรกิจน่าจะง่ายขึ้นถ้าเกิดมี connection เฮ้ยฉันเกิดมาไม่ได้ครอบครัวมีตังค์นี่ฉันจะสามารถหา connection ได้ยังไงจะไปเรียนหลักสูตรต่างๆ เพื่อให้มันได้ connection เหรอ อย่างแรกคุณต้องเข้าใจก่อนนะฮะ ว่าคุณอย่าเพิ่งตีโพยตีพาย ไอ้คำว่า connection นี่คืออะไร connection ไม่ได้แปลว่าคนรู้จักนะฮะ connection มันจะต้องเกิดจากมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน นั่นแปลว่า สมมุติว่าคุณรู้จักผม คุณจะบอกว่าเฮ้ย Coach Bank เอ่อเรารู้จักกันเราเคยเดินสวนกันบ้านเราเคยอยู่ติดกัน เราเคยเอ่อเรียนโรงเรียนเดียวกันช่วยโปรโมท ให้ฉันหน่อยสินั่นคือเขาเรียกคนรู้จักเขาไม่เรียกว่า connection connection มันคือเรื่องของผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันครับ นั่นแปลว่าคุณต้องมีอะไรบางอย่างที่คุณจะสามารถช่วยเหลือเขาได้ และเขามีอะไรบางอย่างที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ มันต้องเป็นผลประโยชน์ซึ่งกันและกันฮะ มันไม่ใช่ว่าคุณจะไปขอเขาอย่างเดียว คือก่อนที่คุณจะไปสร้าง connection โดยการบอกว่าเขาต้องช่วยเหลือคุณ คุณต้องคิดแล้วว่าคุณมีอะไรที่คุณจะสามารถช่วยเหลือเขากลับไปได้ มันต้องเกิดจากการสร้างคุณค่าจากตัวคุณเองก่อน ให้คุณมีอะไรเพื่อจะไป trade ในเรื่องนั้นก่อน เพราะถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะไปเอาเขาอย่างเดียวฮะเขาไม่เรียก connection เขาเรียกปลิงฮะ ไปเกาะเขาอย่างเดียว ไปเอาผลประโยชน์เขาอย่างเดียวอันนั้นอย่างแรกคุณต้องเริ่มต้นก่อนว่า ฉันจะมีอะไรที่ฉันจะสามารถไปช่วยเหลือเขาต่างตอบแทนได้ เราอาจจะเป็นผู้น้อยนะครับ เรายังไม่มีอะไรช่วย เราช่วยแรงได้ไหมเราไปช่วยอะไรที่มันเอ่อที่เขาไม่อยากทำได้ไหมช่วยอะไรที่มันเอ่อเขาเอ่อทำไม่ได้แต่เราสามารถทำได้ได้ไหมอาจจะเราเหนื่อยกว่าหน่อยได้ไหมนี่คือสิ่งที่ถ้าคุณยังไม่มีอะไรเป็นแต้มต่อ คุณต้องสร้างแต้มให้ตัวเอง เพื่อจะไปแลก connection กับเขา การที่คุณบอกว่าคุณไม่มีตังค์ที่จะไปเรียน ในพวกหลักสูตรสร้าง connection ต่างๆ การที่คุณบอกคุณไม่มีคนรู้จัก คุณไม่ใช่ลูกเจ้าขุนมูลนาย คุณไม่ใช่ลูกไฮโซไฮซอ แต่คุณจะต้องสร้าง connection โดยการเริ่มต้นจากการสร้างคุณค่าของตัวคุณเองก่อนครับ เริ่มต้นจากการเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน แล้วคุณถึงจะไป trade ตัว connection ตรงนั้นกลับมาได้ครับ ดังนั้นจงจำไว้ครับว่าคุณกำลังหา connection โดยที่คุณต้องสร้างคุณค่าให้ตัวเอง เพราะถ้าเกิดคุณไม่สร้างคุณไม่ใช่หา connection ฮะ คุณกำลังหาตัวเกาะเพราะคุณเป็นปลิงฮะ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ในเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่แอสไซ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ